พี่ชาตรี เป็นอะไร
เป็นยัง
เป็นอะไรครับพี่
โอ้ย หนาวดิ
ฮะ พี่เป็นอะไรอ่ะ
ขอตามขอตาม แข็งตัวเลย
เป็นอะไรอยู่ในห้องน้ำอ่ะ ฮะ
ไม่ครับ
เป็นนี่ยัง
หนาว
เกิดอะไรขึ้นครับ
โอ้
พี่
เย็นใครเลยวะ
เป็นไร ฮะ
เย็นใครเลย
เย็นใคร
หาไม่ได้
พี่อาบน้ำแล้วเนี่ย โอ้โห ว่าแม่นขากันอยู่ในห้องน้ำ แค่แม่นอาบน้ำอุ้ยตาย
เศร้าละพอละพอละ
เดี๋ยวขอสัมภาษณ์ผู้อยู่ร่วมเหตุการณ์ครับ เกิดอะไรขึ้นครับพี่ เกิดอะไรขึ้นครับ
ในโคตรหนาวเลยครับ
โอ้ไม่เห็นตัวนะครับ ได้ยินแต่เสียง เป็นยังครับพี่
หนาว
เกิดอิหยังขึ้น
โอ้ สู้รบกับน้ำครับ
อาบน้ำ โอ้โห
น้ำโคตรเย็น
น้ำเย็น โอ้
พูดนั่นแล้วห้องเอาห้องเอา
ว่ามันขากันกับผู้ใดอยู่ในห้องน้ำเว้ย โอ้ยตายตาย อาบน้ำซื่อๆกับ แอบถ่ายครับ แอบถ่ายครับ มันจมอหย่างอยู่ผู้เดียวในห้องน้ำ เบี้ยเป็นยังไง ฮะ
หนาวหนาวหนาว เย็นกินเพิ่มเลย อาบเพิ่มเลย พอพี่พอ
เกิดยังคืนพี่เกิดยังคืน
เออน้ำเอ้ยน้ำเถอะวะ
อ๋อบ่ใส่เสื้อผ้าบ่เข้ามุ้งไง
ไปสะพานนี้
ปอดเกือบแหกเลย
โอ้ พี่บ่ท่านบ่ท่านดับเทียนในห้องน้ำเด้อ
ไปดับเทียนไหม
ไปดับเด้อ
ดับเลย ทางมันเถอะของดับเอง คีมเลยพี่คีมเลยแล้ว
ทำไมไม่ไปข้างนอกอ่ะ
ไม่เอา หนาวเว้ยนี่บังลมหน่อย
โอ้
อย่ามือถือผมนะ
ว่ามันขาผู้ใดอยู่ในห้องน้ำเลย
โอ้เย็นพี่เย็นเย็นแห้งกว่ามือนี้ว่ะ
จ้ะ <laughs> นอนก่อนเรา